ในช่วงเวลาที่ภูมิภาคตะวันออกกลางกำลังอยู่ในภาวะตึงเครียดจากความขัดแย้งระหว่างประเทศ อิหร่านกลับสร้างความประหลาดใจให้กับนานาชาติด้วยการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งภูมิภาค เมื่อมีรายงานอย่างเป็นทางการว่าอิหร่านได้ส่งกองบินจำนวนมากกว่า สี่สิบ ลำเข้าไปประจำการในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงแค่การฝึกซ้อมหรือโชว์กำลัง แต่กลับกลายเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงการปรับยุทธศาสตร์ทางทหารและการเตรียมพร้อมเชิงรุกในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบหลายปี ข้อมูลที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ การยืนยันจากวงการข่าวกรองระหว่างประเทศว่าอิหร่านได้บรรลุข้อตกลงในการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ J หนึ่งศูนย์ C จากจีนซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ได้รับการยอมรับว่าทรงประสิทธิภาพที่สุดในสายการผลิตของจีนโดยรุ่น J หนึ่งศูนย์ C นั้นได้รับการติดตั้งระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ หรือ Active Electronically Sky Array ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำยิ่งขึ้น รวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงที่ช่วยให้สามารถรบในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณได้อย่างยอดเยี่ยม ข้อตกลงนี้ทำให้เกิดคำถามจากชาติตะวันตกว่าการที่จีนยอมขายเทคโนโลยีสำคัญระดับนี้ให้กับอิหร่านเป็นเพียงแค่ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจหรือเป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวที่ต้องการลดอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลาง เพราะเครื่องบิน J หนึ่งศูนย์ C นั้นมีความสามารถในการปฏิบัติการในระยะไกล ติดอาวุธนำวิถีระยะไกลอาทิ พี แอล สิบห้า ที่สามารถทำลายเครื่องบินข้าศึกในระยะมากกว่า สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งเทียบเคียงได้กับขีดความสามารถของ เอฟ สิบหก หรือแม้แต่ เอฟ สามสิบห้า ในบางด้านนี่จึงไม่ใช่เพียงแค่การเสริมกำลังแบบทั่วไป แต่นับเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการยับยั้งและโจมตีเชิงรุกที่มีนัยสำคัญต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาค ในด้านของกองบิน สี่สิบ ลำที่อิหร่านส่งไปประจำการมีการวิเคราะห์ว่าอาจประกอบไปด้วยเครื่องบินหลากหลายรุ่นทั้งแบบที่ผลิตเองและแบบที่ได้รับจากพันธมิตร เช่น เอฟ สิบสี่ Tomcat ที่เคยได้รับจากสหรัฐในยุคก่อนการปฏิวัติอิสลาม เอส ยู ยี่สิบสี่ จากรัสเซียรวมถึง เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า ที่ถูกอัปเกรดใหม่ทั้งหมดโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้าง Air Dome หรือโดมป้องกันทางอากาศครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ใกล้กับอ่าวเปอร์เซียและชายแดนตะวันตกของประเทศเพื่อรับมือทั้งภัยคุกคามจากอิสราเอลและการเคลื่อนไหวทางอากาศของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรอาหรับอย่างซาอุดีอาระเบียหรือ ยู เอ อี การนำเครื่องบินจำนวนมากเข้าสู่พื้นที่เดียวกันในระยะเวลาอันสั้นสะท้อนถึงการซ้อมรบเชิงรุกหรือแม้กระทั่งการเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการตอบโต้จริงหากมีเหตุการณ์ฉุกเฉินทางทหาร ความร่วมมือกับจีนในครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ด้านการจัดซื้อเครื่องบินเท่านั้น แต่ยังมีรายงานว่าอิหร่านกำลังเปิดทางให้จีนเข้าไปมีบทบาทในอุตสาหกรรมการบินของตนมากขึ้น ทั้งการถ่ายทอดเทคโนโลยีการซ่อมบำรุงและการฝึกนักบินภายใต้กรอบความร่วมมือแบบพิเศษ ซึ่งหากเป็นจริงจะหมายถึงการที่อิหร่านสามารถผลิตหรือประกอบเครื่องบินขั้นสูงได้เองภายในประเทศในอนาคตอันใกล้ โดยลดการพึ่งพารัสเซียซึ่งเคยเป็นพันธมิตรหลักในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา การเปลี่ยนทิศทางความร่วมมือมายังจีนนี้อาจมาจากเหตุผลด้านประสิทธิภาพ ความยืดหยุ่นในการเจรจาและความรวดเร็วในการส่งมอบยุทโธปกรณ์ ที่จีนสามารถตอบสนองได้ดีภายใต้เงื่อนไขความสัมพันธ์ทางการทูตอันแน่นแฟ้นในปัจจุบัน สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรนาโตต่างจับตามองความเคลื่อนไหวนี้ด้วยความกังวล เพราะหากอิหร่านมีเครื่องบินขับไล่ทันสมัยอย่าง J สิบ ซี ประจำการในฝูงบินหลักและสามารถฝึกนักบินให้เชี่ยวชาญในการปฏิบัติการร่วมกับระบบเรดาร์และขีปนาวุธที่มีระยะยิงไกลมากพอ อาจส่งผลต่อการคุมอากาศในภูมิภาคทั้งหมด โดยเฉพาะในกรณีที่เกิดความขัดแย้งกับอิสราเอล หรือกรณีที่เกิดความเคลื่อนไหวของกลุ่มติดอาวุธในซีเรียหรือเลบานอนที่อาจทำให้อิหร่านถูกดึงเข้าไปมีส่วนร่วมทางทหารมากขึ้น ความสามารถในการตอบโต้ทางอากาศจึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการกำหนดผลลัพธ์ของสถานการณ์ ประเด็นสำคัญอีกเรื่องที่นักวิเคราะห์ต่างชาติให้ความสนใจคือ จีนกำลังใช้ดีลนี้เป็นการสาธิตว่าตนเองสามารถเป็นทางเลือกแทนตะวันตกในการจัดหาอาวุธให้กับประเทศที่ถูกคว่ำบาตร ซึ่งถือเป็นการท้าทายอำนาจสหรัฐและกลุ่ม เอ็น เอ ที โอ โดยตรงการขาย J สิบ ซี ให้กับอิหร่านยังสะท้อนว่าจีนมีความมั่นใจในความสามารถของเครื่องบินรุ่นนี้พอที่จะวางไว้ในแนวหน้าของประเทศที่มีศัตรูรายล้อมรอบด้าน ซึ่งไม่ใช่แค่การค้าปกติแต่เป็นการแสดงพลังผ่านพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ ขณะที่อิสราเอลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ มีรายงานว่ากองทัพอากาศอิสราเอลได้เร่งซ้อมรบและปรับเปลี่ยนยุทธวิธีเพื่อเตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของขีดความสามารถทางอากาศของอิหร่าน โดยเฉพาะการปรับโครงสร้างการลาดตระเวนและการตั้งระบบป้องกันทางอากาศบริเวณรอยต่อของซีเรียและอิรักที่อิหร่านมักใช้เป็นเส้นทางส่งอาวุธหรืออิทธิพลให้กับกลุ่มพันธมิตรในภูมิภาคหากสถานการณ์ตึงเครียดขึ้นการเผชิญหน้าทางอากาศระหว่าง J สิบ ซี ของอิหร่านกับ เอฟ สามสิบห้า ของอิสราเอลอาจไม่ใช่เพียงแค่ความเป็นไปได้ แต่กลายเป็นความจริงในอนาคตอันใกล้ ด้วยเหตุนี้เองข้อมูลที่ว่าอิหร่านส่งกองบิน สี่สิบ ลำพร้อมดีล J สิบ C จึงไม่ใช่แค่ข่าวทั่วไปแต่คือสัญญาณขององค์การเปลี่ยนขั้วอำนาจในตะวันออกกลาง การจับมือระหว่างอิหร่านกับจีนในด้านเทคโนโลยีทางทหารถือเป็นการประกาศอย่างไม่เป็นทางการว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ และความได้เปรียบด้านอากาศจะไม่อยู่แค่ในมือของชาติตะวันตกอีกต่อไปขณะที่อิหร่านเองก็พยายามแสดงออกถึงศักยภาพและการเติบโตของตนในฐานะประเทศที่สามารถต่อต้านการโดดเดี่ยวจากมหาอำนาจได้อย่างเต็มภาคภูมิ และแน่นอนว่าสถานการณ์นี้ยังห่างไกลจากจุดสิ้นสุด เพราะทุกการเคลื่อนไหวของอิหร่านในครั้งนี้กำลังจุดประกายความเปลี่ยนแปลงทางทหารครั้งใหญ่ที่โลกต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด